สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน อ่ามื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามทั้งบ้านน้องพลอยน้องลอยพี่น้องเนาะเพราะว่าทั้งเพิ่นนี่ก็มีการ เจาะน้ำบาดาลพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็กำลังผุนอยู่เนาะกำลังเจาะลงอยู่ตอนนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็เพิ่งสิมาเจาะเลยพี่น้องเอ้ยเนาะหาก็ได้สองสามท่อน เพราะว่าทางรถเพิ่นก็ติดขัดนะว่าซั่นเนาะ คือจังว่ารถเพิ่นก็เข้า เกียร์พุนบ่ได้เนาะเมื่อกี้นี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เฮาสิเข้าไปทักทายกับ น้องพลอยน้องลอยพี่น้องเอ้ยจังใดก็ถ้าบ่ได้ยินก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งเสียงเครื่องนี่ก็ดังแน่พี่น้องเอ้ย โอ้จุมเพิ่นพากันเฮ็ดพี่จัง โอ้สาวแอก็มาสาวมิตรแน่ สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
ป้าอยู่กันหลายคนเลย เป็นหยัง น็อตขาด
พักเลย
น็อตขาดพุดเลิศ เจอดินแห่แข็ง
เป็นหรือดี
น็อตขาดเลยเนาะ
เราขาดที่ขาด
เป็นหยังน็อตหยังมันขาดนะ
ฮะ
น็อตอีหยังมันขาด
นั่นอะไรเด้นั่นนั่นเจาะแล้ว
น็อตน็อตตัวที่ว่าหมุนนะเนาะตัวมันมันอิ่วมันอิ่วดินนะอิ่วควัดนะ
เออ โต๊ะผู้น้ำได้บึ้ม
ขาดเลย อันนี้นะถึงน้ำแล้วบ่สร้างนี่
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเนาะ น้ำไหลเลยตอนนี้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากจ้างอยากว่านเพิ่นก็ติดต่อเพิ่นได้เด้อทางทางเพิ่น เจาะน้ำบาดาลพี่น้องโดยเฉพาะเลยฤดูแล้งฤดูฝนเจาะให้ได้ทุกมื้อเนาะ ว้าตอนนี้น้ำกำลังออกแตกจุกๆอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าน็อตน็อตเพิ่นน็อตเพิ่นขาด
บอลมันตะโกนเรียกกัน โอ้บอลเลย
ดับเครื่องก่อน
มันเนี่ย
เจอดินแห่พี่น้องไอ้บ้านน้องพลอยน้องน้องลอย เครื่องเพิ่นน็อตขาดเลยนี่
แข็ง
<laughs> เจอหูน้ำใหญ่หูหูใหญ่บ่นี่
ง่ายเลยผู้ใหญ่
โอ้สุดยอดแล้วหูใหญ่ น้ำนี่ ถือว่าโอเคเลยเรื่องใส่ น็อตเพิ่นขาดพี่น้องเนาะ ที่ว่า โตกึ่งมันโตที่ว่าพุนดินเลยเนาะ ทีมงานสร้างเขาในบ้านไหนก็
บ้านพีน
โอ้บ้านพี่ใต้นี่บ่ บ้านสาวลอยนี่เนาะ สาวลอยไม่ห้างลูกนึงโอ้
มาซอร้อย
มาพี่แจมาพี่
มาซอร้อย
มันสร้อยเนาะ ตอนนี้พักเครื่องพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเครื่องเพิ่นมันฮ้อน <laughs> เจอดินแห่ โอ้ดินบ้านเจ้านี่แข็งเด้อน้องพลอย <laughs> เครื่องเพิ่นจนดับนี่ น็อตขาดเลยเพิ่นน่ะสร้าง แบบนี้ต้อง สั่ง เอฟ ซี เพิ่มให้เพิ่นอีกติ๊บนะ
เอฟซีได้มีปะเนี่ยเมื่อ
เมื่อแล้วบ่
เมื่อไรดิ
ทางบ่าวโอลิบ่
เออแม่น
โอ้
บัดเมื่อก็ว่าน้ำเพิ่นพุ่นแล้วว่าชะอันรถก็ได้
บ๊ายบาย
เหยียบเมื่อแหละทะลิทะลิ
น้องบุญมี ลูกสาวมิตรเพิ่นผู้สาวเด้อนี่ เจ้าของเจ้าของเฮือนนี่กับผู้สาวอีกโอ้
เดี๋ยวผู้สาวเบิด
ผู้สาว
พอเห็นบ้านนั้นผู้สาวลาย
ทางใด
บ้านแก่เกือบกูราคาเฮือน
มันแกล้ง ไม่ห้างบ่ผู้สาวรถ
ห้างเงินแม่ไม้ก็มีเพราะว่าผัวเขาเขาทหารหมด
โอ้ ข่าวทหารพม่าโอ้ย บ้านแก้งหินสูงนี่บ่ โอ้บ่ได้
เกือบกูราคาเฮือนปอดตัวว่ะ
เฮาก็บ่ได้เคยไปจักเทื่อมันไกล
ถามผัวเจ้าไปใช้เจ้าคือไม่หาเป็นทหารว่าซั่นนะ
เปื่อนไว้แทนเนี่ย
<laughs> ไปเป็นทหาร
ทางเนาะฉันพ่อจังอยากชื่ออยากที่
ยามไปทามมามีแต่ทหารพม่าหมดว่าซั่น
งามเนาะเสือกันน้ำ
ส่วนหลายก็ไปแบบนั้นแล้วก็ปะกัน
เอ้ยผู้หนึ่งแห้งในตีลูกตีเมียจนว่านะ
โอ้ตัวละแสนหาแสนหกผู้ เสือกันสั่นแสนหาเนาะ
ได้จะอดน้ำได้
แม่ชื่อนะหาตัวละแสนหาเสือแสนสิบแสนแสนเท่า อยากเห็นตัวใดอยากได้
สู่ลายเป็นบ่านะมันนั่นแหละ
เป็น
ตัวนั้น
ผู้สาวมันลาย
บ้าเนี่ย
ตัวนี้นะ
เป็นบ่าเป็นห่วงอยู่ตัวเดียว
จนลืมลูกลืมเมียพุ่นแหล้ว ว่าพื้นให้เฮ็ดเวียกก็ได้จ้างเอา
ว่าขออนุขออนุญาตถ้าได้กินตัวนั้นหั่นเขาย่านว่าตายเลยของเนาะ
ตายแล้ว
ตายเขาว่าของตาย
มีแต่นอนกับไอ้นั่นน่ะซื่อ
มันหิวนอนเด้มันว่าเนาะมันจะเอากำลังไม่ใช่ไปสู่
แม่น เมื่อยเพลีย
เงินของตายลูกเมียมันก็ไปทางอื่นแล้วบาด อยู่เจ้าบ่
<laughs> ถามแล้วฮู้จักดอกสาวทัน
ถามมาแล้วบ่ถามเขาโลดบ่บ่อายเนี่ยบ่ได้อันผัวเคยเจอทหารพม่ารู้จักโลด
แม่นบ่สาวทัน ผู้ผู้เป็นผู้อันเพิ่นไปเป็นทหารพม่านี่ของตายบ่แนวใด
มาตายเลย
ฮะ บ่ตายเนาะ บ่ตายก็หึงๆยันเทื่อนึงอะนะ
น้องมิก
ก็ ก็ย่านก็ย่านเป็นเดือนเหมือนเนาะ
น้องมิกกับพอกัน
บ่
ไปเป็นทหารพม่ากันแล้วน้องมิกกันนะน้องมิก
พ่อเพิ่นนี่บ่พ่อบุญมีนี่บ่
แม่ คือกันแล้วพอน้องมีกันเนาะ
เด้ ไปเป็นทหารเบิดซะเนาะแถวนี้
เป็นทหารก็ย่านยังบ่ติดขัดยังบ่ละคุมบ่ได้
แม่นยังบ่แฮง
ยังบ่แห้ง
หาก็เป็น
กันคุมแห้งแล้วเวียกก็บ่ไปหยังก็บ่ไป
เพ่นะแม่ มาแม่
นอนตะเวนเพลก็บ่ตื่น
แม่เบีย
เอ้านั่นแหละจังแล้วจะผายแล้วผมยัก
น้องพลอยสิใส่ใดคือหยุ่มเอาคือสาวเอา
อยู่เมามันมีเงินก็ใส่ได้
หยุ่มเอา
บ่มีเงินใช้ได้
บ่ได้ใส่ใดบ่ใช่ โอ
มันมีไฟฟ้า
้ อีว่าไปก่อนมันแล้วใส่ทีหลังก็ได้เนาะ
ที่ล้างก็ได้
ตรง บ่มีไฟฟ้าก็
ต้องใส่ไฟฟ้าส่วนตัวเองก่อน
อืม แม่น อันนี้ยังบ่มีไฟฟ้าคันว่าสิ
เผื่อใส่ไปมีปัญหาข้างหน้ามันจะช็อตได้ขึ้นอีกคนนี้
แม่นแหละเนาะ
จะไปใส่ขยงใหม่อีก ไปใส่หันใจหัวผู้ดังหมูมันยากได้
<laughs>
เผื่อหมูใหม่หันนั่นได้ฉันเนาะ
แม่น
คือของตัวเอง
เสีย
ตัวเองเขาจะเห็นได้ก็ได้
เสียค่าไฟมันยากอีกนำหมู่น่ะ
เดี๋ยวเลือดนี่มันเด้งขึ้นไปพอสองสามแสนผลว่าเขาก็เสียแต่เช้าพันมันจะเสียเช้าพันสิบพันนั่นนี่แหละ
แม่นนะ
ว่าเนาะ
น้ำนี่ต่อมา
ไฟมันได้อยู่ปกติแล้วคือในเฮือนถ้าบานมันเด้งมาสามแสนผู้
ต่อเฮือน ต่อเฮือนชาวแอ
บ่ปกติบ่
แต่ละมือมันได้อยู่ปกติ
ต่อไฟมาต่อน้ำมาแต่เรือนเสาแอนี่ ไกลเดะเนาะ
อืมไปเถอะ ตะกี้ว่าตะกี้ว่าจะเอาเฮือนชาวเวียง
ให้
ยังบ่ได้ให้เพิ่นเงินเพิ่นเอาให้แล้วค่าไฟค่าอันเปิดน้ำเพิ่น
ค่าไฟบ่
ค่าเปิดน้ำ
ตะกี้เพิ่นมาตักน้ำให้เองไหนตะกี้ค้นน้ำแล้วพอกับลูก
อืม
ตกไปได้หนอดขาดไปเห็น
<laughs> เจอดินดานดินแห่เนาะ ดินแข็ง
จะตื่นบ่ได้ผู้เหยียบ
ตับเลย
ไปแล้วผู้ตื่นผู้นั่งอยู่ข้างหน้าที่มุมหน้าลง
<laughs>
ทาง ไปแล้วมันจะขึ้นกองให้ถึงไฟ
โอ้ดินบ้านเจ้าแข็งเด้อน้องพลอย
อันทางอันทางเฮือนป้าน่ะลืม
เครื่องดับเลยเครื่องเพิ่นนี่
แข็งใช่หมดเลยในใดเพิ่นทางใด
แข็งเลย
พี่น้องเอ้ย
คือบอลบ่แข็งแข็งใกล้ๆกันบ่แข็งเลยตัวนี้แข็งตัวนั้นบ่แข็ง
อื อย่านอยู่
แต่ว่า
ในเฮือนเฮาหันนั่นเฮาจ่อลึกบ่ได้ก็ได้บ่แข็งบัดในเฮือนไปเฒ่าเฮาปะโตโต
โอ้แท้ใกล้ๆกัน
นี่สามมื้อจังแล้วเจ้าผู้ใหญ่ ผู้ไปผู้ได้ผู้ใหญ่ในเฮือนเฮามื้อเดียวก็แล้ว
ทำสิใช้แล้วน้ำหูใหญ่เนาะ
มันเฮือนใกล้ๆกันน่ะ
นี่นี่
น้ำมันอึดนี่เฮามีแต่แก้ไขในนั้นผู้ใหญ่เฮา
มาเตี้ยมามาเมื่อยมา
ยิงงูใหญ่สุดเลย
แม่น
คือหมด
อืม
สบาย
ดามเสียม
ตบมือกันแอม
แต่ได้จะเพิ่งบ่ได้มันจะได้จรวดอย่างเดียว
อืม โอ้ย
อะไรแล้วไปซื้อใช่ใช่บ่มีไปจ้างหันเบียร์
เออในพลอยนะพลอย
หูใหญ่แล้วคักอยู่ดอกใดจรวดลงกะ
แจ้
ว่า เอฟ ซี จะบ่แม่นค้ามนุษย์บ่
<laughs>
อย่าอย่าได้ก็
หัว
บ่
จักเพิ่นจักเพิ่นหัวอย่างนอนนางเพิ่นหัวก็หัวนะเพิ่น
บ่แล้วเพิ่นว่าได้เปิดทางให้เขาแหละเขาอยากเฮ็ดได้ก็แล้วแต่แล้วเพิ่นว่าว่านี้
มีแต่ว่าเปิดใจเปิดใจติ น้องมิตรนี่ก็เปิดใจแล้วบ่น้องมิตรนี่ หึ
เปิดแล้วนะ
หัดหัดมีผู้คุยแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มีกันเรื่อยๆนะเรื่องเธอก็จะคบกับน้องมิดแน่คุยเด่นน้ำน้องมิดแน่แต่ก็เงียบ
อันนี้แหละสี่สิบพันตัวนี้แหละสิบพันไหม
คุยไปเรื่อยๆ น้ำมันเบิดบ่นะ
เบิ่งบ่
มันไหลลงหูหมด
มามาแจ้งหัวหน้าบ่
มันไหลลงหูไปเลย
ได้คนงานเวียดบ่
ค่าดองมันขึ้นขึ้นน้ำมันนี่บ่แพงเนาะ
แม่นเลย
จากสิบล้านประมาณห้าสิบล้านเป็นร้อยล้าน
จังแรกขึ้นขึ้นไปจังแรกขนองกะ
ขึ้นมาเลยเลยครับผู้ได้ไปเอาเมียบัดโขกระวังเนาะ
คือเห็นเขาไว้คือขึ้นอยู่ขนองกะ
แม่นแพงนะ
บนบัดผู้ชาวบ่ถือตกลงก็ได้ได้น่ะบัดไปห่างบัดแพ้ มันก็ยังงงอยู่
เอา แม่ห้างเขามีลูกก็ได้กำไรได้ได้ใช้ลูกเขาเนาะ
กำไรคันว่าผู้ชายก็ไม่ห่างเอามานั่งเฮียงกันจะเอาไผเอา
เอาผู้สาว
น่ะ บ่ว่าบ่มีดอกไผสิเลือกไปห่างเนาะไปเฒ่า ค่อยไปเฒ่าก็ค่อยอันแม่สาวก็จะค่อยไปสาวบ่แล้วข่อยค่อยไปเฒ่าแล้ว
อ่าปั่น
เพราะหนังมันยาว
สตาร์ทเครื่องอีกรอบที่สองพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี่โจ๊ะ เพราะว่าน็อตเพิ่นขาดเมื่อกี้นี่ เพราะว่า ดินก็แข็งๆแน่ว่าซั่นทางง่ายเพิ่นว่าเนาะเป็นดินดานดินแห่ ขุนยากลำบากในจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใช้เวลาสามชั่วโมงแล้วก็ยัง ได้แค่
ปล่อยไปเถิงเอา
สิบกว่าเมตรว่าซั่น ก็คือสิเป็นค่ำๆพุ่นแหละสิแล้วมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ่าทาง
น้ำลงลง
เพิ่นนี่ก็บอกว่าฮอดน้ำแล้วตอนนี้ก็แต่ว่ายังบ่ได้ จุด เป้าหมายที่ว่าจะเอาลึกเท่านั้นเมตรเท่านี้เมตรนะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็สิผุนลงเติมอีกให้มันได้ สาวสามสิบเมตรพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็จนเบิดเล็ก เล็กเสียมนี่พุ่นแหละเนาะหลายดอกเติบพี่น้องเอ้ย ประมาณสี่สิบเมตรพุ่นมาจักแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วน้ำเนาะเพราะว่าเจาะถึงหูน้ำแล้วแต่ว่าเพิ่นก็อยากให้ถึงเป้าหมายเพิ่นแหละเนาะ เพราะว่ามื้อหน้ามื้อในก็ถ้าเพิ่นมีไฟฟ้าเพิ่นก็สิได้ใส่ ไดเนาะสิได้ใส่โฟมปั๊มขึ้นรถสบายเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็สิได้ สาวเอาซะก่อนได้ยุ่มเอาก่อนเนาะ
มาไงนะ
เอ้ยฮู้แท้นี่ มา ได้ยังยอเข่าเพิ่นมานี่
ไม่ต้องครับ
โอ้
หนังเค็มปิ้งไก่
หน่อไม้ต้มกับจีหนังเค็ม
ยังหอดแน่
อันนี้สมมติไม่ห้างก็ไม่ห้างเจ้าสิเอาผู้ใดไม่ห้างตัวไม่ห้างนี่ <laughs> สมมติได้
เอาคนนี้แล้วเจ้าพ่อนะเจ้าเอาผู้น้อยนะ
โอ้ก็ยังว่าอยู่เด้ผู้สาวก็บ่ได้เอาผู้ใดเจ้าว่ะเออเออ
เก่าผู้น้อยกว่าแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย
เด็ด
ยันว่าแม่ห้างราคาแพงนี่เพราะว่าเพิ่นมีครบแล้วลูกเต้าว่าอย่างที่เห็นเด้
ลูกแล้วก็บ่เอาคือเก่าแล้วเนาะเจ้าไม่ห่าง
<laughs>
ตั้งค่าร้องบ่ถึกแล้วเขาแก่ได้ฮู้เขาตั้ง
เป็นจริง <laughs> อีกตามน้ำผู้มากกว่าจักเนาะ เขาว่าไม่ห้างกระดองแพงบ่เดี๋ยวนี้นะ
เห็นเขาเว่าดอกว่าชาวบ้านโคกคันไม่ห่างคันต้องแพงแหน่เลย
<laughs> ไม่ห้างนี่ก็สิบ่แพงปานใดหรอกนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเสียงมันก็โอนแน่เนาะ เฮาก็สิได้ขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ดีใจแฮงบ่น้องพลอย
ดีใจ
ดีใจเนาะบัดนี้เนาะ ยังแต่ไฟฟ้าเนาะ ได้ไฟฟ้านี่ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าทางเพิ่นก็สิได้ใช้ได้เนาะอันนี้ก็สิโยมไปก่อนพอได้ใช้เนาะ โดยโดยก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ขอตัวกลับกันเด้อน้องพลอยเด้อโดยสบายดี เออพี่น้องเอ้ยก็เสียงมันโอนเนาะทางเฮาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยถ้าเฮาว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ ทางเพิ่นก็สิเฮ็ดโยมเอาซะก่อนยังบ่มีใดใช่พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี